โอเคครับอ่ะ แบ่งนะครับอ่ะกำหนดตัวอักษรเหมือนครูนะครับอ่ะ จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับอ่ะ อ่ะครูกำหนดตัวอักษรแล้วเมื่อกี้อาจจะกำหนดงงๆนะครับเดี๋ยวนี้กำหนดมาเป๊ะๆแล้วนะครับ โอเคไหม อ่ะ ได้หน้าตาแบบนี้นะครับอ่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ โอเคครับอ่ะมา มาดูต่อนะครับอ่ะเรามาเขียนวิธีการสร้างบ้างนะครับวิธีการสร้าง เราต้องทำอะไรครับต้องการสร้างก็คือ แบ่ง เอ บี ใช่ไหมครับเส้นตรงส่วนของเส้นตรง เอ บี เป็น แปดส่วนยาวเท่ากันนะครับอ่า ยาว เท่ากัน โอเค มาเขียนวิธีการสร้างกันครับทีนี้อ่า อันดับแรกเลยนะครับอันดับแรกเลย หนึ่ง ทำอะไรครับ ให้ เอ บี เป็นจุดศูนย์กลาง รัศมียาวพอสมควรและยาวเท่ากันเขียนส่วนโค้งตัดกันที่จุด P กับจุด Q ใช่ไหมครับอ่าโอเคเริ่มเลยอ่า ใช้ A และ B เป็น จุดศูนย์กลาง รัศมี ยาว พอ สมควร และยาวเท่ากันด้วย เราสร้างส่วนโค้งใช่ไหมครับทีนี้เขียนส่วนโค้ง เขียน ส่วน โค้ง ตัดกัน ที่ จุด P และ จุด Q โอเคนะครับตัดกันที่จุด P และจุด Q เสร็จปุ๊บทำไงต่อครับทีนี้ step ต่อมา step ที่สอง เราทำไหมครับ ลาก ส่วนของเส้นตรง พี คิว ตัดส่วนของเส้นตรง เอ บี ใช่ไหมครับ ที่ จุด อะไรครับที่เรากำหนดมาจุด O ใช่ไหมครับลากแบ่งมาตัดกันที่จุด O อ่า step ที่สอง อ่าถึงประมาณตรงนี้แล้วนะครับอ่า เห็นไหมครับอาการแบ่งครั้งแรกถ้าเราจะมาเขียนซ้ำแบบนี้หลายครั้งก็คงจะเหนื่อยใช่ไหมครับอ่า โอเค เห็นไหมครับว่ามันจะแบ่ง ส่วนของเส้นตรงออกเป็นสองส่วนใช่ไหมครับ มันจะทำให้ เอ โอ ยาวเท่ากับ โอ บี ใช่ไหมครับอ่ะแต่ว่ามันยังไม่จบ เราต้องทำต่อไปอีกนะครับ อีกกี่ครั้ง อีกหลายครั้งที่เหลือเลยใช่ไหม อันเนี้ยแบ่งออกเป็นแปดส่วน มันต้องมีอีกเจ็ด มันต้องใช้เจ็ดเส้นใช่ไหมครับ ตอนนี้ทำไปแล้วหนึ่งเส้น เหลืออีกหกเส้น อ่ะปาต่อกันครับ เอาหกเส้น อ่ะ เราก็อาจจะเขียนย่อๆก็ได้นะครับ อ่ะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ อ่ะ อาจจะเป็น ทำการแบ่งส่วนของเส้นตรงโดยวิธีข้างต้นนะครับ อ่ะ สเต็ปที่สาม ทำการ แบ่ง ส่วน ของ เส้นตรง โดยวิธีข้างต้น อ่า ทำไมครับ โดยแบ่งอ่ะ ส่วนของเส้นตรง เอ บี ออกเป็นแปดส่วนนะครับ อ่า โดยแบ่ง ส่วนของเส้นตรง เอ บี ออก เป็น แปดส่วน ที่ยาวเท่ากัน อ่า เริ่มจากอะไรก่อนดีครับ อ่า เริ่มจาก แบ่ง เอ โอ กับ โอ บี ก่อนใช่ไหมครับ อ่า แบ่ง ส่วนของเส้นตรง เอ โอ และ ส่วนของเส้นตรง โอ บี นะครับ อ่า แบ่ง เอ โอ กับ โอ บี ก่อนนะครับ ที่จุดอะไร ที่จุด L และจุด V ตามลำดับนะครับ อ่า ที่ จุด L และ จุด V ตามลำดับ ตามลำดับ อ่ะ โอเค ยังไม่จบทีเนี้ย ทีนี้เราแบ่งได้ตรงนี้กับตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ มันจะถูกแบ่งออกเป็นสี่ส่วนใช่ไหมครับ ทีเนี้ย ต่อไป เราต้อง แบ่งมันจากสี่ส่วนแต่ละสี่ส่วนเนี้ยออกเป็นอีกครึ่งหนึ่งใช่ไหม มันจะได้แปดส่วนใช่ไหมครับ อ่า ต่อมา เริ่มจากและจากนั้นอ่ะ แบ่งแบ่งอะไรก่อนครับอ่าเรามาดู มันจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่เส้นใช่ไหมครับทีนี้หนึ่ง สอง สาม สี่แต่ละเส้นเส้นจะมีชื่อเรียกเฉพาะใช่ไหมครับก็คือ เอ แอล แอล โอ M เอ่ย โอ วี และ วี บี ใช่ไหมครับอ่าโอเคอ่ามาครับจากนั้นแบ่งครึ่งอ่ะตรงนี้ครึ่งนะครับตรงนี้ครึ่งแบ่งครึ่งนะครับแบ่งครึ่งครึ่งจากนั้นแบ่งครึ่งอ่า เอ แอล ส่วนของเส้นตรง เอ แอล ส่วนของเส้นตรง แอล โอ ส่วนของเส้นตรง โอ วี ส่วนและอันสุดท้ายและ วี บี ส่วนของเส้นตรง วี บี ที่จุดอะไรบ้างมันจะมีจุดที่เราแบ่งครึ่งที่เราสร้างไว้ใช่ไหมครับเนี่ยจุดเนี่ยพวกนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่จุดนี้ใช่ไหมครับที่จุดอะไรครับ K P M N โอเคที่จุด K จุด P จุด M และ N ตามลำดับโอเคเรียบร้อยมันจะแบ่งเรียบร้อยแล้วสี่จะได้ เอ เค มีความยาวเท่ากับ เค แอล มีความยาวเท่ากับ แอล พี มีความยาวเท่ากับ พี โอ มีความยาวเท่ากับ โอ เอ็ม มีความยาวเท่ากับ เอ็ม วี มีความยาวเท่ากับ วี เอ็น อ่ะเรียบร้อยครับแบ่งออกเป็นแปดส่วนดังนี้ครับอ่ะ